อันนี้แม่ก็มีความทุกข์พ่อก็มีความทุกข์ แต่ทุกครั้งนี้ยังไม่ทุกข์เพราะว่าลูกเนี่ยนะ ทำตัวเกเร ลูกนั้นไม่เชื่อฟังพ่อแม่เถียงคำไม่ตกฟาก แม่ยิ่งมีความทุกข์เหมือนตายทั้งเป็น เหมือนแม่ตายทั้งเป็น อันนี้แม่มีความทุกข์มากพ่อมีความทุกข์มาก วันนี้ถ้าเรารักท่าน พระอาจารย์จะบอกให้นะลูก ลูกสาวลูกชายคนใด ที่ทำให้คุณพ่อและคุณแม่มีน้ำตา เสียใจเพราะเราอยู่รับไปพระอาจารย์จะบอกให้ ขา เราได้ก้าวลงสู่นรกไปเรียบร้อยแล้วพระอาจารย์จะบอกให้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านบอกอยู่เสมอว่าพระอรหันต์ในบ้านก็คือบิดาและมารดา โดยเฉพาะแม่คนที่อุ้มท้องกว่าเก้าเดือน แต่ลูกสาวลูกชายพอเติบใหญ่ พ่อแม่บางคนจบแค่ป สี่ ส่งลูกสาวเรียนจบด็อกเตอร์พระอาจารย์ก็รู้จักหลายคน พ่อแม่อยู่ต่างจังหวัด ทำงานทำนาทำไร่งกงก ส่งเงินมาให้ลูกสาวลูกชายเรียน จบด็อกเตอร์กลับไปยิงพยอง หาว่าตัวเองเก่งกว่าพ่อเก่งกว่าแม่ไม่ใช่เงินพ่อแม่และลูกที่ส่งให้ทุกวันนี้ถึงจบถึงด็อกเตอร์ได้ ไม่ใช่เงินของตาแก่สองเฒ่าสองคนที่อยู่ทำนาทำไร่เหรอลูกพ่อแม่ถึงมีเงินส่งเสียให้เรียนได้ขนาดนี้ วันเกิด หลายคน อาศัยวันเกิดของตัวเอง นัดเพื่อนไปเป่าเค้กกัน จะมีสักกี่คนลูก วันเกิดเราเกือบคล้ายวันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไหร่แม่ไม่บ่น วันเกิดเราอ่ะเกือบเกือบคล้ายวันตายของคุณแม่ แต่หลายคนพอถึงวันเกิดตัวเองแทนที่นึกถึงคนที่ให้ชีวิตก็คือคุณแม่ กลับ เลี้ยงกันยกใหญ่นัดกันที่คาเฟ่ เป่าเค้ก happy birthday กัน แต่ลืมค่ำคืนที่คุณแม่นั้นแทบจะเอาชีวิตไม่รอด จะมีสักกี่คนลูก ที่วันเกิดของเรานั้น ไปหาคุณแม่และกราบเท้าแทบตักคุณแม่ว่าคุณแม่ขอบคุณมาก ที่ให้หนูเกิดมาในวันนี้มีสักกี่คน และมีสักกี่คนลูกในกระเป๋าสตางค์ มีรูปคุณพ่อและคุณแม่อยู่ในกระเป๋ามีไหม ส่วนใหญ่แล้วมีแต่รูปดารา ใครในสวย รอไปตัดมาแปะ แสบยุรนันท์เหรอไอ้เคนธีรเดชเหรอ ไอ้รุ่นวรนุชใช่ไหม ไปตัดมาแปะ นี่เหรอลูก มีสักกี่คนกลับไปถึงบ้านแล้วไปตักน้ำให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดื่มบ้าง มีสักกี่คน กลับถึงบ้านทิ้งกระเป๋าเสื้อผ้าเปลี่ยนไปเดินห้างมาบุญครอง เดินห้างสยาม ปล่อยทิ้งให้พ่อแม่นั้นต้องเสียใจอยู่บ้างไป ที่พระอาจารย์พูดมาทั้งหมดนี้ อยากให้พวกเราตระหนัก ต่อไปนี้ให้พวกเราได้พนมมือขึ้นลง ตั้งใจฟังเพลงเพลงนี้ พนมมือและหลับตานึกถึงคุณแม่และคุณพ่อ หลับตานึกถึงท่าน นึกถึงใบหน้าท่าน ใครที่อยากจะขอบคุณขอโทษคุณแม่บ้างครับ จะนับหนึ่งถึงห้า ถ้าวันนี้คุณพ่อและคุณแม่นั่งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ ลูกสาวลูกชายคนใดอยากจะขอบคุณขอโทษคุณแม่พระอาจารย์จะนับหนึ่งถึงห้าให้ออกมาข้างหน้านะครับหนึ่ง สอง สาม ใครอยากจะขอบคุณ ส่งมาให้ดี หันหน้าไปหาเพื่อนครับ หันหน้าไปหาเพื่อนเคยทำอะไรผิดกับคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ
ก็หลายอย่างครับ
ถ้าสมมติคุณพ่อและคุณแม่นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้อยากจะบอกอะไรท่านครับ
อย่างแรกก็อยากจะขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมา ทั้งที่รู้ว่ามันผิดแล้วด้วยอารมณ์ของเราอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรรู้ว่ามันผิด ทั้งที่ไม่อยากทำแต่อารมณ์มันก็อยากให้เราทะเลาะกับพ่อแม่อย่างเงี้ยเราก็เถียงเขาผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมก็ต้องเถียงอ่ะ ผมอยากจะหยุดแต่ผมก็หยุดไม่ได้อะผมไม่รู้เป็นอะไร แล้วเราก็เดินหนีไปห้องน้ำแล้วปิดประตูปั้ง เราผมได้ยินแบบนี้ผมก็รู้สึกไม่ดีถ้า ถ้าในตอนนี้ผมเป็น เป็นคนที่พระอาจารย์พูดที่ผมเป็นพ่อแล้วลูกผมทำอย่างนี้ผมก็รู้สึกไม่ดี แต่ก็อยากขอบคุณที่เขาไม่เคยโกรธไม่เคยไม่เคยเกลียดเราเขาก็สอนเรา ด้วยความด้วยด้วยใจอ่ะ ไม่ใช่ว่าสอนเราเออวันวันหนึ่งผ่านไปไม่ใช่เขาอยากให้เราเป็นคนดีอยากให้เราดำเนินชีวิตต่อไปด้วยตัวเองได้ ถ้าวันหนึ่งไม่มีเขาอยู่แล้วเราจะรู้สึกว่า เราขาดอะไรไปเราอยู่ได้ไหม
วันนี้เรามีพ่อครูแม่ครัวส่งมาให้เพื่อนต่อครับ ขอเจริญพรพ่อครูแม่ครูสักสองสามท่านมานั่งด้านหน้าให้หน่อย วันนี้เรามีพ่อครูแม่ครูเจริญเอาเลยครับเชิญเลยครับ
ผมก็อยากขอบคุณพ่อกับแม่ครับ ผม ท่านแบบทั้งสองคนดีกับผมมาก ผมไม่เคยทะเลาะกับท่านหรืออะไรกับท่าน ผมเชื่อฟังท่านมาตลอด แต่ถึงท่านพูดอะไรเนี้ย ผมจะรับฟังตลอด แต่ผมบางครั้งผมก็ไม่สำนึกไม่ทำตาม ไม่ไม่ใส่ใจที่ท่านพูด ถึงผมจะไม่เถียงท่าน แต่ผมก็คิดประชดในใจว่าทำไมทำไมต้องพูดอะไรอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่ง มันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยครับ
ถ้าคุณแม่และคุณพ่ออยู่จะบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่ครับ
ผมก็อยากจะบอกว่าผมขอโทษครับผม
โอเค วันนี้เรามีตัวแทนพ่อครูแม่ครูที่นั่งอยู่ในห้องประชุมวันนี้อ่ะ
ผมจะจะทำทุกอย่างเพื่อให้อนาคตของผมมันดี แล้วก็ทำให้ความหวังของพ่อของแม่นี่แบบประสบผลสำเร็จ ครับผม
ดี ดีมากลูกส่งมาให้คนอื่นต่ออีกสุดท้าย
ผมก็อยากจะขอโทษพ่อแม่ครับสำหรับทุกอย่างที่ผมทำไป ถึงว่าเขาจะเตือนผมตลอดผมก็รู้ว่าผมผิดอะแต่ผมก็ยังจะทำอะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำไม ผมก็อยากทำทุกอย่างทุกอย่างที่พ่อแม่ตั้งไว้ผมจะพยายามทำให้ได้ครับ
ดีมากครับวันนี้เรามี คณะตัวแทนพ่อครูแม่ครูเจริญพรพ่อครูแม่ครูด้านหน้าเป็นตัวแทนของลูกๆและใครที่คุณพ่อและคุณแม่เสียชีวิตแล้วมีไหมครับลุกขึ้นสิครับ มีไหมครับที่ไม่ได้อยู่คุณพ่อคุณแม่มีไหมครับที่คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตแล้วยกมือครับ ลุกขึ้นมาเลยครับมาขอบคุณขอโทษเรามีแม่ครูที่นั่งอยู่ข้างหน้านี้สี่ห้าหกเจ็ดท่านเนี่ยเจริญลุกเจริญมาพาลุกขึ้นเลยครับเดี๋ยวเวลาเราจำกัด ลุกขึ้นมาเลยลูก เรานั่งคุกเข่าลงลูกเรามีแม่ครูพระอาจารย์จะให้เวลาสองบทเพลงครับ เจริญพรแม่ครูพ่อครูมานั่งอยู่ตรงหน้านี่หน่อยครับ ใครก็ได้ครับให้ลูกๆได้ขอโทษ ท่านเป็นเหมือนบุคคลที่สองของเรา ใครมาคุกเข่าขอบคุณขอโทษนะครับให้เวลาสองบทเพลงเชิญเลยครับลูก ไปนั่งคุกเข่าขอบคุณขอโทษพ่อครูแม่ครูเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับลุกขึ้นเลยลูก ใครอยากจะบอกอะไรพ่อครูแม่ครูที่นั่งอยู่ด้านหน้านี้ท่านเป็นเหมื อนคุณแม่คนที่สองของเราใครอยากจะขอบคุณลุกขึ้นเลยครับ คุกเข่าขอโทษเลยครับขอบคุณลุกหนึ่งสองสามเลยครับเชิญครับ เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ให้คนเพื่อนมามาต่อ ใครมาถึงนั่งลงครับใครจะขอบคุณใครอยากจะขอโทษแม่ครู อ่าเสร็จแล้วให้เพื่อนออกไปเลยครับออกไปกลับไปนั่งที่เดิม กลับไปนั่งที่เดิมเลยครับ